ครับ
นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เครนถล่มทับรถกระบะและมีผู้เสียชีวิตถึงสองรายนั้นทางด้านของอธิบดีกรมทางหลวงค่ะหลังจากนี้จะมีการเปิดเผยขั้นตอนการเคลียร์ซากต่างๆ กำหนดให้เสร็จเลยนะคะขีดเส้นเอาไว้ต้องไม่เกินสิบสี่วันและนอกจากนี้ยังมีโครงการติดค้างด้านบนโดยยอมรับนะคะว่าไอ้โครงการที่ยังค้างอยู่มีความเสี่ยงเหมือนกันค่ะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นการเปิดเผยโดยคุณปิยพงศ์จิวัฒนกุลไพศาลอธิบดีกรมทางหลวงค่ะท่านพูดถึงเรื่องของขั้นตอนการเคลียร์พื้นผิวการจราจรบริเวณจุดเกิดเหตุก่อนท่านบอกว่าตอนนี้ทีมวิศวกรทีมเทคนิค แล้วก็บริษัทผู้รับจ้างรวมไปถึงวิศวกรรมสถานเข้ามาดูภาพรวมแล้วและวางแผนกันที่จะรื้อย้ายโครงการแล้วก็ขออภัยรื้อย้ายโครงสร้างค่ะ
ครับ
รื้อย้ายโครงสร้างโครงเหล็กที่มันพังออกมาโดยพยายามระมัดระวังไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนเลยทำให้เกิดความ ตอนนี้ความเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยตอนนี้ก็ได้อุปกรณ์เครนขนาดห้าร้อยห้าสิบตันสองตัวเครนขนาดสองร้อยตันอีกหลายตัวมาประจำการในพื้นที่แล้วและเริ่มขั้นตอนดำเนินการยึดรั้งโครงสร้างที่อยู่ด้านบนซึ่งอาจจะมีโอกาสร่วงหล่นลงมาได้โดยได้ทำการยึดรั้งเอาไว้ค่ะรวมถึงการยึดรั้งโครงเหล็กที่อยู่ด้านบนด้วย เดี๋ยววันนี้จะมีเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเขาก็มีแผนในการที่จะตัดชิ้นส่วนบางส่วนแล้วก็จะทยอยนำออกจากพื้นที่จะมีการดำเนินการอย่างระมัดระวังนะคะแต่ก็มีความยากของการปฏิบัติงานครั้งนี้เนื่องจากว่าไอ้โครงเหล็กแล้วก็ชิ้นส่วนคานเหล็กสำเร็จเนี่ยมันพังลงมา
ครับ
แต่ก็ไม่ได้พังลงมาอย่างสมบูรณ์เพราะยังมีโครงสร้างที่มันติดค้างอยู่ดังนั้นถ้าไม่วางแผนให้ดีแล้วเข้าไปดึงมันเนี่ยแล้วไปหยิบชิ้นส่วนเลยมันอาจจะเกิดการดีดการล้มของโครงและล้มลงมาทับได้ทีนี้บริเวณใกล้ๆค่ะก็ยังมีพื้นที่การจราจรมีสายไฟฟ้าอยู่สองข้างทางท่านเลยบอกว่ามันยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังและห่วงให้ให้ระวระวังถึงความปลอดภัยของทีมงานด้วย
ครับ
เจ้าหน้าที่ดำเนินการเร่งเคลียร์ซากโครงสร้างนะคะตั้งแต่ช่วงกลางวันนี้แหละค่ะและจะพยายามยึดรั้งโครงสร้างคอนกรีตด้านบนและโครงเหล็ก อย่างแรกก่อนท่านบอกว่าจะมีการต้องยึดรั้งให้มั่นใจก่อนว่า ถ้าหากว่าตัดแล้วมันจะไม่เกิดการดีดตัวโดยจะใช้เครื่องมือหนักในการดำเนินการนะคะและก็มีกรอบระยะเวลาเคลียร์พื้นที่ตามแผนที่วางเอาไว้ไม่เกินสิบสี่วัน โดยจะมีการตรวจสอบจุดอื่นๆเพิ่มเติมไหมท่านบอกว่าตรวจสอบแน่ค่ะอย่างโครงการตอนที่เจ็ดของสัญญาตอนนี้ได้สั่งให้หยุดงานทั้งหมดแล้ว ส่วนโครงการอื่นที่มีรูปแบบการก่อสร้างโดยใช้ลอนเชอร์ในการติดตั้งการยกระดับก็ได้สั่งให้หยุดทั้งหมดเช่นกันเพื่อมาตรวจสอบดูว่าการติดตั้งอุปกรณ์นั้นมีระดับความปลอดภัยเพียงพอหรือยัง และก็มีหลายสัญญาที่ใช้ลักษณะแบบนี้ดังนั้นจึงต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยเพราะนายกก็สั่งมาชัดเจนเรื่องความปลอดภัยต่อสาธารณะเพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อประชาชนโดยกรมทางหลวงอยู่ระหว่างการตรวจสอบ โดยมีการใช้คำสั่งทางปกครองนะคะเพื่อนำมาสู่การบอกเลิกสัญญา และมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อหาสาเหตุแล้วโดยมีการวางกรอบระยะเวลาประมาณเจ็ดวัน กระทรวงคมนาคมมีการตั้งคณะกรรมการของกระทรวงตอนนี้เท่ากับว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงมีสองชุดด้วยกันนะคะของกรมทางหลวงชุดหนึ่งของกระทรวงคมนาคมอีกชุดหนึ่ง อย่างเมื่อเย็นเมื่อวานนี้ค่ะเขามีเจ้าหน้าที่ได้มีการใช้แก๊สในการตัดเหล็กลอนเชอร์จนขาดออกจากกันได้แล้วก็ใช้เครนน้ำหนักห้าร้อยตันสองตัวช่วยกันยกแล้วก็นำมาวางไว้บนช่องทางหลักของพระรามสองที่มีการปิดช่องการจราจรเอาไว้ ซึ่งระหว่างที่ปฏิบัตินั้นทางเจ้าหน้าที่ต้องปิดถนนเส้นทางคู่ขนานไปด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของคนที่สัญจรไปมาค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ถ้าใครติดตามข่าวคงจะทราบแล้วว่านายกรัฐมนตรีมีการบอกเลิกสัญญาและขึ้นบัญชีดำนะคะกับบริษัท บริษัทอิตาเลียนไทย
อืม
ส่วนงานก่อสร้างที่เหลือที่สร้างคืบหน้าไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องหาคนมาทำต่อแต่ถ้าหากมีความเสียหายเกิดขึ้นก็ต้องยึดหลักประกันโดยปกติแล้วในสัญญามันจะมีการหักประกันแล้วก็หนังสือการค้ำประกันธนาคาร
อ่ะเดี๋ยวอธิบายคุณผู้ชมฟังง่ายๆคือตอนนี้ภาครัฐพยายามจะให้ อิตาเลียนไทยเนี่ยนะครับ ยุติการทำงานในโครงการที่เหลือด้วยการบอกเลิกสัญญาแต่ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าการบอกเลิกสัญญามันก็ต้องไปดูขั้นตอนกฎหมายนะฮะทางนายกก็พูดในที่ประชุมวันนั้นว่าเป็นหน้าที่ของกรมบัญชีกลางที่ต้องไปดำเนินการนะฮะ
บอกเลิก อืม
แต่เพราะอะไรถ้ายกเลิกตอนนี้แล้วงานที่ค้างอยู่ก็ต้องหาคนมาทำแทนถูกไหมครับมันคืบหน้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จริงแต่รัฐจะต้องจ่ายงบประมาณเพิ่มเติมไอ้ตัวนี้แหละมันเป็นปัญหาเราเขาก็เลยบอกว่าในสัญญาที่เคยทำเนี่ยเราสามารถไปเรียกร้องเขาจะให้บริษัทเนี้ยกลายเป็นเหมือนกับผู้ที่ทิ้งงานอะ ผู้ที่ทิ้งงานก็เรียกร้องค่าเสียหายตรงนี้จากอิตาเลียนไทยได้ นะครับ ประเด็นตรงนี้คือ จะทำอย่างไรในการบอกเลิกสัญญาเพื่อเหตุผลคือจะไม่ให้เป็นอันตรายต่อสาธารณะเพราะสองโครงการนี้มันมีความชัดเจนเกิดขึ้นที่มันมีปัญหาเพราะฉะนั้นกำลังเร่งตรวจสอบกฎหมายแต่สิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นคือการต่อสู้ในเชิงกฎหมายของเอกชนด้วยเอกชนเขาก็ไม่ยอม เมื่อวานนี้อิตาเลียนไทยก็แจ้งว่าสัญญาตามที่นายกบอกจะยกเลิกก็ยังไม่ถูกยกเลิกนะครับนะฮะ ได้แจ้งผ่านตลาดหลักทรัพย์อันหนึ่งก็คือแสดงความเสียใจต่อผู้ที่เสียชีวิตผู้บาดเจ็บก็จะรับผิดชอบดูแลแต่ทีนี้เนี่ยไทยอิตาเลียนไทยบอกทั้งสองโครงการยังมีผลบังคับใช้อยู่นะ ยังมีผลบังคับใช้อยู่อิตาเลียนไทยยังปฏิบัติตามสัญญานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีรายงานไงว่าแนวทางการต่อสู้ของอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์เนี่ยคืออะไรก็คือเตรียมที่จะร้องศาลปกครอง
นี่นะคะนี่แล้วก็เห็นบอกเลยนะคะว่าขณะที่แหล่งข่าวของอิตาเลียนไทยเขาจะร้องศาลปกครองถูกไหมคะ
อืม
ดังนั้น กรณีที่นายกเนี่ยสั่งในที่ประชุมด้านความปลอดภัยเมื่อวานนี้ว่าให้การรถไฟกับกรมทางหลวงบอกเลิกสัญญาและขึ้นบัญชีดำก็ต้องไปดูเงื่อนไขสัญญาซึ่งทางบริษัทเองเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
อืม
ขณะที่ในวงการการก่อสร้างค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมพอนายกบอกแบบนี้ว่าจะบอกเลิกสัญญาในวงการก่อสร้างเองเขาวิพากษ์วิจารณ์ถึงมาตรฐานของอิตาเลียนไทยที่มันเปลี่ยนไปบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมันมาจากปัญหาสภาพคล่องและก็งานล้นมือค่ะ
ครับ
ต้องใช้รับเหมาช่วงมาช่วย
อืม
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้ และการยกเลิกสัญญาและขึ้นบัญชีดำก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนยิ่งถ้าบริษัททำผิดจริงๆก็ต้องมีมาตรการลงโทษขั้นเด็ดขาดแต่จะฟ้องร้องกันตามมาและอิตาเลียนไทยอาจจะขอให้ศาลคุ้มครองชั่วคราวถ้าไม่ให้เขาประมูลงานหรือว่าไปยกเลิกสัญญาเขาเพราะถ้าผลออกมาแบบนั้นก็เท่ากับว่าเอ้ยปิดประตูเขาหรือเปล่าปิดกั้นเขาไหมเลยทำให้สภาพคล่องยิ่งมีปัญหาหนักกว่าเดิม
ครับ
และถ้าหากถูกขึ้นบัญชีดำโครงการภาครัฐมันก็จะกระทบต่อบริษัทอย่างมากเพราะจะหางานหรือรับเหมาโครงการได้เนี่ยมันยากขึ้นจะกระทบกับกระแสเงินสดและก็สภาพคล่องของบริษัทมากยิ่งขึ้นแล้วก็ผลกระทบจะลามไปสู่ธุรกิจอื่นๆอีกด้วยนะคะ
มีมุมมองหนึ่งน่าสนใจจากอดีตรองผู้ว่ากทม ดรสามารถราชพลสิทธิ์ท่านก็เป็นวิศวกรเขียนใน Facebook นะฮะบอกว่ามีสามโครงการเจ็ดจุดเสี่ยง
อืม
โหเราก็แบบว่าเฮ้ย ชีวิตเรายังคงต้องเสี่ยงแบบนี้อีกหรือแต่อาจารย์สามารถบอกวันนี้ไม่ได้เขียนเพื่อสร้างความตื่นตระหนกหรือไปกล่าวหาโครงการใดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันต้องตั้งคำถามว่าจะถล่มครั้งต่อไปเมื่อไหร่ นี่คือสิ่งที่ดรสามารถเขียนนะครับบอกใครจะคิดว่าเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้เกิดขึ้นติดต่อกันแบบสองวัน แล้วโครงการขนาดใหญ่นะฮะหลายโครงการเนี่ยถ้าเกิด มาตรฐานการดูแลความปลอดภัยไม่เข้มงวดเนี่ยมันจะเกิดความสูญเสียเยอะ ในสามโครงการเจ็ดจุดเสี่ยงที่อาจารย์สามารถพูดถึงเนี่ยมีที่ไหนบ้าง
อืม
หนึ่งก็คือโครงการที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษอย่างมอเตอร์เวย์
ค่ะ
มอเตอร์เวย์ก็จะแบ่งเป็นข้อย่อยอีกสามข้อมีมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง บางขุนเทียนบ้านแพ้วก็คือถนนพระรามสองที่ยังไม่แล้วเสร็จอันเนี้ยมันยังมีความเสี่ยงนะครับ หากขยายการก่อสร้างไปถึงปากท่อความเสี่ยงจะยาวอีกหลายปี
อืม
มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปด นครปฐมปากท่อช่วงยกระดับคล่อมถนนเดิมอันนี้ก็เสี่ยงอุบัติเหตุจากงานเครนเหมือนกัน นะฮะสามคือมอเตอร์เวย์ เอ็ม ห้า รังสิตบางปะอินคล่อมถนนพหลโยธินตลอดแนวอันนี้แหละครับถ้าเกิดอุบัติเหตุเครนอาจจะทับรถข้างล่างเหมือนกับที่เคยเกิดมาบนพระรามสองนี่คือโครงการแรกมอเตอร์เวย์ครับสอง รถไฟความเร็วสูง รถไฟความเร็วสูงก็แบ่งไปอีกสองข้อก็คือช่วงกรุงเทพโคราชที่เพิ่งเกิดเหตุนะครับความเสี่ยงยังไม่จบนะนะฮะอีกช่วงหนึ่งคือช่วงโคราชหนองคายจะเริ่มก่อสร้างอีกไม่นานนี้ฮะ มีเส้นทางยกระดับประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่เหนือทางรถไฟเดิมอันนี้แหละครับคล้ายๆกันถ้ามีการสัญจรของรถไฟตรงนั้นเนี่ยความเสี่ยงก็ยังมีนะครับโครงการที่สามคือรถไฟฟ้าก็คือที่อยู่บน รถไฟลอยฟ้า สายสีแดงรังสิตธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตส่วนใหญ่เป็นการก่อสร้างทางยกระดับเหนือรถไฟเดิมเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเช่นกันสองสายสีแดงตลิ่งชันศาลายาครับเป็นทางระดับพื้นดินเกือบทั้งหมดนะฮะและตลิ่งชันศิริราชบางช่วงเป็นทางยกระดับข้ามถนนก็คือจรัญสนิทวงศ์อันนี้ยังมีความเสี่ยงเฉพาะจุด อาจารย์สามารถบอกแบบนี้นะครับการออกมาย้ำข้อมูลเรื่องความเสี่ยงไม่ใช่การโจมตีโครงการใดนะแต่เป็นการตั้งคำถามเรื่องระบบความปลอดภัยก็เหมือนกับต้องเตือนกันไว้ฮะเพราะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับบอกว่าคุณคิดว่ายังมีโครงการใดอีกที่สังคมควรจับตาก่อนจะถล่มครั้งต่อไป
อืม ค่ะ อืม โอ้ แล้วคุณผู้ชมคะ พอเราฟังแบบนี้ก็ให้ระแวดระวัง แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงต้องไปตรวจสอบแล้วก็เช็คดีๆเพื่อไม่เกิดเหตุการณ์มันซ้ำอีก
ครับ
แล้วก็มันซ้ำซากมากๆ ทีนี้ในมุมของผู้สูญเสียค่ะ มีภรรยาของเหยื่อเครนถล่มที่พระรามสองเนี่ยเขาบอกเลยว่าขอให้สามีเขาเป็นรายสุดท้ายได้ไหม
อืม
บรรยากาศการตระเตรียมงานศพตอนนี้นะคะเป็นไปด้วยความโศกเศร้า อย่างแม่เนี่ยก็ร้องไห้ตอนช่วงที่รับศพลูกชาย เพราะลูกชายเขาเป็นเสาหลักค่ะ จากเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเราไปดูบรรยากาศการจัดงานการเตรียมพิธีศพนะคะให้กับคุณสราวุธเวชการหรือคุณอุเหยื่อเครนพระรามสองจัดขึ้นที่วัดหนองน้ำใสหมู่สองอำเภอวัฒนานคร ซึ่งเป็นสถานที่ตระเตรียมบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะญาติพี่น้องก็ดูแลศาลาเพื่อรอรับร่าง นั่งจับเข่าคุยกันละค่ะกับอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น มีภรรยาผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ในการโศกเศร้าชื่อคุณณรีนุชชาญชิด อยู่กับลูกสาวค่ะวัยสองขวบชื่อน้องโฟกัส คุณนรีนุชนะคะพูดไปด้วยเนี่ยค่ะยังอยู่ในการเสียใจอยู่เลยเสียงสั่นเครือบอกว่าปกติสามีจะออกไปทำงานพร้อมกันทั้งครอบครัว
ครับ
โหไม่อยากคิดเลย คือปกติจะนั่งไปกับสามีด้วยแต่วันเกิดเหตุเนี่ยเป็นงานใกล้บ้านก็เลย ตัดสินใจเอาลูกรออยู่ที่บ้านเพื่อเตรียมเดินทางไปต่างจังหวัดในวันถัดไป วันเกิดเหตุค่ะตรงกับวันเกิดของลูกสาวก็คือสิบห้ามกราคม โดยก่อนที่จะไปทำงานสามียังบอกว่า เดี๋ยวจะกลับมารับเธอกับลูกให้ทันนะ ทีนี้เธอบอกว่าเธอเลี้ยงลูกอยู่ที่ห้องค่ะ เห็นข่าวทางโทรทัศน์ว่ามีเครนก่อสร้างพระรามสองร่วมทับรถ ตอนนั้นยังไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นรถของสามี ดูข่าวก็ฟังไปจนกระทั่งได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง พอรับสาย บอกทำใจดีๆนะปลายสายพูดแบบนี้ทำใจดีๆมาทราบภายหลังว่าเป็นสามีของเธอค่ะเธอช็อกสติหลุดตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก คุณนรีนุชพูดทั้งน้ำตาบอกว่ายังไม่พร้อมกับเผชิญความสูญเสียครั้งนี้เลย ลูกยังเล็กค่ะ เรารักกันมาก อยากวิงวอนไปยังหน่วยงานเร่งตรวจสอบแก้ไขความปลอดภัยของโครงการก่อสร้างนี้ได้ไหมไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อน แล้วก็ขอให้สามีเป็นเคสสุดท้ายเป็นศพสุดท้ายได้ไหม จากอุบัติเหตุลักษณะนี้ อย่าให้เกิดกับใครอีกเลยตอนนี้ลูกสาวสองขวบเรียกหาพ่อตลอด ลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ยังไม่พร้อม ถามว่ารู้สึกอะไรหรอมันมันก็หลายเคสแล้วเนาะขอให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้ายอืมจะจะทำอะไรก็รีบๆทำขอให้เป็นเป็นครั้งสุดท้ายและก็เคสสุดท้าย ที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้น ก็ติดพ่อตื่นขึ้นมาก็ถามหาป๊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 าไปไหนป๊าป๊าไปทำงานนะทำซื้อมามัมหนูก็พูดได้แค่นี้
โอ้ยสะเทือนใจจริงๆส่วนคุณแม่นะคะคุณแม่ของคุณสราวุธก็พูดทั้งน้ำตาค่ะว่าลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวรับผิดชอบดูแลรถถึงสองคันเป็นคนหารายได้หลักเลี้ยงดูลูกเมียทำงานประจำแต่ครั้งนี้ตัดสินใจรับงานพิเศษนอกเวลา
ครับ
มันเพื่อที่จะได้รับเงินสดอะค่ะหวังจะนำเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็เก็บออมเอาไว้ให้ลูก
อืม
คือแม่บอกแบบนี้ว่าลูกชายเป็นคนขยันมากใช้ชีวิตเรียบง่ายตื่นเช้ามาก็ไปทำงานไม่เคยคิดที่จะต้อง ว่าเอ๊ะเช้ามาได้ข่าวแล้วจากกันไปแล้วแบบนี้แม่ไม่คาดคิด ครั้งสุดท้ายแม่บอกว่าพบกันกับลูกชายคือ สิบเอ็ด มกราคมค่ะลูกชายเดินทางกลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลก่อนจะเดินทางกลับไปทำงานที่กรุงเทพไม่มีลางอะไรเลยท้ายที่สุดแล้วคุณแม่บอกว่าอยากให้ลูกชายไปสู่ภพภูมิที่ดีเป็นเทวดาบนสวรรค์ไม่ต้องห่วงครอบครัวแม่ในฐานะเป็นยาย เป็นย่าก็จะดูแลหลานแล้วก็ดูแลลูกสะใภ้ให้ดีที่สุดพร้อมกับภาวนาให้ดวงวิญญาณของลูกชายไปสู่สุคติค่ะส่วนครอบครัวและเพื่อนร่วมงานนะคะก็มาร่วมรับร่างบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะเกิดขึ้นที่วัดหนองน้ำใสอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าบรรยากาศนี้มันเงียบกันไปหมดมีแต่ทุกคนที่มีน้ำตาอาบแก้ม ทุกคนต่างเฝ้ารอรอด้วยสีหน้าที่โศกเศร้า บางคนเนี่ยพูดเลยบอกว่าไม่น่าจากไปเร็วขนาดนี้เลย เมื่อวานนี้ตอนช่วงรอรับร่างนะคะพอถึงช่วง สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีรถที่นำร่างของคุณสราวุธเดินทางมาถึงที่วัดทันทีเจ้าหน้าที่เชิญร่างลงจากรถ เสียงร่ำไห้ของภรรยาแล้วก็ญาติพี่น้องดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นประกอบพิธีรดน้ำศพโดยมีญาติและเพื่อนร่วมกันรดน้ำศพ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ